เฮ้ย ลายมืออะไรเนี่ย ถาม ถามดิหนึ่งไร่เท่ากับกี่ตารางวา
ข้อไหนข้อไหนข้อไหนต่อ
เอาข้อหนึ่งต่อ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
สำหรับหลายๆคนอะไรที่ผิดพลาดไปแล้ว ก็เปลี่ยนแปลงและแก้ไขมันได้ เพราะครูเชื่อว่าทุกคนต้องการโอกาสที่ดีที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปลอด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูและรายการของเรา ข่าวดีครับใครที่ชอบแอบสูบบุหรี่ข้างในห้องน้ำรับรองไม่พ้นสายตาคุณครูแน่
เฮ้ย นายมาลุ้นไก่แค่แต่ละคนนี่ตามตามตามนี่ฉันจำได้หมดเลยนะนี่อย่าหนี มานี่
จอย อย่าลืมทำให้ได้นะ เพราะนั่นน่ะ คือความหวังของครูทุกคน อ้อ แล้วพรุ่งนี้อย่าลืมให้แม่มาโรงเรียนด้วยล่ะ
จับเด็กส่งยาได้สองคน เฮ้ย นี่มันไอเชี่ยวกับไอออสนี่หว่า เกือบไปแล้วเรา
ส้ม ส้ม ฉันสอบติดบัญชีแล้วนะ มีชื่อเธอด้วย ดีใจไหม เออ เออฉัน ฉันขอตัวก่อนละกัน จะรีบเอาข่าวไปบอกแม่ แม่ต้องดีใจแน่ๆเลย ไปแล้วจ้ะ
อ่ะ กินซะ ลูกจะได้แข็งแรง นี่ของแม่
ใจมาก ลุง
ชอบไหมล่ะ
อ้าว
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
ยายสวัสดี
สวัสดีลูก
แม่ สวัสดีครับ
อ่ะจอย <laughs> ลุงเซ็นให้ละ
แม่ ครูเชิญแม่ไปโรงเรียนด้วย
ไปทำอะไรงามหน้ามาอีกอะทำไมฉันต้องไปโรงเรียนกับแกด้วยฮะฉันนึกว่าแกจะเป็นคนดีขึ้นมาบ้างแล้วนะ
แต่แม่
เลี้ยงแกมาสองคนอ่ะมีแต่สร้างปัญหาทั้งนั้นอ่ะฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นโน่นให้ยายแกไปเลยยายเขาจะได้รู้ว่าไอ้หลานที่เขาเลี้ยงมากับมือน่ะมันแสบขนาดไหนสอนอะไรไม่เคยจำ
จอย จอย
เนี่ยดูมันเพราะว่าก็สะบัดตูด
ระวังลูกระวังระวัง
ดูดู ทั้งพี่ทั้งน้อง
นี่ แกเคยสอนมันด้วยเหรอ
ฉันว่านะพรุ่งนี้แกควรจะไปที่โรงเรียนนะอย่างน้อยก็เพื่อไอ้จ่อยมัน นี่ แกอย่าไปฝังใจกับความผิดพลาดของเด็กมันหน่อยเลย เด็กมันก็ยังเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำอ่ะ แกจะไม่ให้ลูกแกแก้ตัวใหม่เลยเหรอ ถ้าแกคิดว่าลูกแกผิดจริงอ่ะ แกจะไม่ให้โอกาสลูกแกเลยเหรอฮะ
นี่ ลูกของแกนะ แกคิดว่าแกจะตัดขาดลูกแกได้เหรอ
ไอ้จ่อยอ่ะ มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะ
แค่กราบแม่แค่นี้นะทำไมต้องร้องไห้ด้วยวะ
โอ้ยใครร้องไห้ก่อนโดนเตะแล้วกัน
อืมระดับเนี้ยนะนายไม่ได้เตะเราอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะคอยดู
เฮ้ยแล้วแม่แกยังไม่มาอีกเหรอวะ
แม่ไม่มา ยายมาแทนไง
นี่ก็ไม่ซึ้งสิวะ
อืม ถึงแม่ข้ามานะข้าก็ไม่ซึ้งหรอก
มารดา เปรียบเหมือนพระอรหันต์ภายในบ้าน ผู้ที่ให้ชีวิต ให้กายเนื้อ ให้จิตใจกับเรา วันนี้ลูกๆทุกคน จะพร้อมใจกันกราบพระอรหันต์ในบ้าน พร้อมกันสามครั้ง เพื่อเป็นการขอขมา ที่เราได้ทำให้แม่ต้องเจ็บปวด ตั้งแต่วันแรกที่เราเกิดออกมา แม่ ต้องเสียน้ำตา กับเรื่อง ที่เราประพฤติไม่ดี หลายครั้งต่อหลายครั้ง และแม่ก็ต้องเสียน้ำตา พร้อมกับความปิติยินดี ที่ลูก ได้กระทำตนเป็นคนดี นอกจากจะเป็นการขอขมาแม่แล้ว ลูกๆทุกคน จะได้ขอพรอันเป็นมงคลแก่ชีวิตของเรา กับแม่ ผู้เป็นพระอรหันต์ในบ้าน ลูกๆกราบ
นี่
จอย นักเรียนโรงเรียนปากคลองบางขนาก จังหวัดฉะเชิงเทราได้รับเลือกตั้งให้เป็นประธานนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และได้รับคัดเลือกให้เป็นนักเรียนต้นแบบทางด้านส่งเสริมศีลธรรม เปลี่ยนแปลงจากเด็กหัวโจก ที่เคยใช้ชีวิตบนเส้นทางเดินที่เลวร้าย หันกลับสู่เส้นทางแห่งความดี ผ่านบทฝึกฝนพัฒนาตน จนพิสูจน์ให้ทุกคนรอบข้างยอมรับ จอยในวันนี้คือตัวอย่างของเด็กดีวีสตาร์จากทั่วประเทศ ที่มุ่งมั่นทำความดี และเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยฟื้นฟูศีลธรรมให้กลับมาสู่โลกของเราต่อไป
จะจำถ้อยคำทุกคำ ที่แม่บอกเรา
หากเราคิดอะไรสักอย่าง เพื่อเป็นทางสู่ความสำเร็จ หากเราคิดจะทำให้เสร็จ อย่าพูดเท็จกับตัวของเรา อย่างน้อยเราควรต้องดู เพื่อจะรู้ว่าดีหรือไม่ หากต้องทำแล้วเบียดเบียนใคร ไม่ทำ เมื่อชีวิตคือการก้าวเดิน เรื่องสรรเสริญคือความยิ่งใหญ่ เมื่อชีวิตคือการก้าวไป ประดับไว้ทำดีได้ดี
เฮ้ยเฮ้ยมึง เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ให้กูหยุดกินน้ำเดี๋ยว
หากปัญหายังมาสูงอยู่ เท่ากับรู้ความดีนั้นห่าง หากไม่คิดจะทำเสียบ้าง
แต่การที่มาทำละครตรงนี้ก็จะให้ให้เกิดความรู้สึกที่ อืม เออพอใจเล็กๆว่ายังมีเด็กกลุ่มหนึ่ง เด็กกลุ่มหนึ่งที่คิดอยากจะทำอะไรที่ดีๆให้กับโลกมนุษย์
คือจริงๆแล้วเด็กสมัยใหม่เนี่ยการใช้ชีวิตไม่ว่าจะชีวิตประจำวันการคบเพื่อนหรือว่าการที่จะได้มีโอกาสเข้าไปทำบุญที่วัดหรืออะไรเงี้ยจะน้อยมาก
เด็กในศีลห้ายังไม่รู้เลย ก็มี รู้แต่ว่าฆ่าสัตว์ สุราเมรยะที่เหลือก็ไม่รู้
คนยุคใหม่ ห่างหายจากสิ่งนี้ไปไม่รู้จักนะคะ แล้วก็บางคนไม่รู้จักเลยคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่รู้จักก็เลยอยากจะแบบว่า กลับมาสะกิดมาเตือนกันบ้างว่าสิ่งแรกในชีวิตนะคะพื้นฐานชีวิตของคนเราที่จะเกิดเป็นคนได้เนี่ยมันควรจะมีศีลธรรมประจำใจค่ะ
เมื่อชีวิตคือการก้าวเดิน
บ้านเราเลยไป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  มีดเลย
เมื่อชีวิตคือการก้าวไป ระดับไว้ทำดีได้ดี
เด็ก ก็จะมีทั้งประพฤติตัวดีประพฤติตัวไม่ดีเพื่ออย่างน้อยๆเนี่ยจะได้เป็นแบบอย่างสำหรับน้องๆเยาวชนที่เป็นนักเรียนดูทางบ้านอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้ช่วยกันขัดเกลาให้เขามีความรู้สึกรับผิดชอบชั่วดีในเรื่องของศีลธรรมที่ที่ทุกวันนี้มันเริ่มจะแบบว่าถดถอยลงค่ะแต่ณณวันนี้เนี่ยเราก็มีละครที่จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็ฟื้นฟูศีลธรรมให้กับโลกของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าละครเรื่องนี้ได้ได้ทำให้เด็กนักเรียนที่ได้ชมรวมไปถึงคุณครูที่ได้ชมเนี่ยมี ความรู้สึกที่ดีกับการที่เราจะช่วยกันรณรงค์ให้คนเนี่ยกลับมานึกถึงสภาพจิตใจแล้วก็ฟื้นฟูสภาพจิตใจในเรื่องของการมีคุณธรรมในจิตใจมากยิ่งขึ้นค่ะ